วิธีต่อสายไฟมอเตอร์พัดลมให้แข็งแรงและปลอดภัย
สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง
อ่าพัดลมฮาตาริกะโหลกเหล็กขนาด สิบหก นิ้วตัวนี้ส่งมาซ่อมด้วยอาการไม่หมุนนะฮะอ่าทีนี้เทคนิคของผมคือเวลาผมจะถอดชุดหัวกะโหลกออกมาซ่อมเนี่ยนะฮะผมจะตัดสายไฟจากช่วงสวิตช์ ออกมาเลยนะฮะ อ่าปรากฏว่าพอดึงออกมามาเจออ้าวมีรอยตัดสายไฟช่วงคอของพัดลมเนี่ยนะฮะแสดงว่าผ่านการซ่อมมาแล้วนะฮะการที่มาตัดสายไฟช่วงคอนะฮะแล้วก็ต่อเข้าไปใหม่โดยใช้เทปพันสายไฟพันไว้แบบนี้นะฮะอ่ามันไม่ค่อยจะปลอดภัยนักนะฮะเพราะว่าเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยพอเทปพันสายไฟมันหลุดลุ่ยเนี่ยฮะไอ้ตรงจุดรอยต่อหรือจุดบัดกรีเนี่ยมันจะไปแตะกันทำให้เกิดการช็อตขึ้นมาได้นะฮะก็จะเกิดอันตรายได้นะฮะ ดังนั้นนะฮะถ้าพี่น้องไม่จำเป็นจริงๆนะฮะ ก็ไม่ควรตัดช่วงนี้นะฮะไม่ควรตัดสายไฟช่วงคอช่วงนี้นะฮะควรตัดจาก สวิตช์มาเลยนะฮะ กรณีนี้ เมื่อเขาตัดมาแล้วเดี๋ยวผมจะต่อให้ใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะฮะว่าวิธีต่อให้ปลอดภัยทำยังไงนะฮะ ตรงนี้เราก็เอาสายไฟมาล้างคราบไอตัวคราบกาวเหนียวๆออกเสียก่อนนะฮะ ล้างสองฝั่งนะฮะ ล้างด้วยทินเนอร์นะฮะล้างให้สะอาด หลังจากนั้นก็เช็ดด้วยผ้าให้แห้งนะฮะแล้วมาดูกันนะฮะวิธี ที่จะต่อให้ปลอดภัยต่ออย่างไรนะฮะ เอาละครับ ตรงนี้เราตัดปลาย ปลายรอยบัดกรีเดิมออกก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้ท่อหดท่อหดประมาณสิบมิลสวมไว้ก่อนนะฮะ สวมไปก่อนหลังจากนั้นก็ใช้ท่อหดขนาดสองมิลนะฮะมาตัด สี่ท่อนนะฮะเพื่อสวมสายไฟสี่เส้นไว้ก่อนนะฮะตรงนี้เราต้องสวมไว้ก่อนนะฮะกันลืมนะฮะ ถ้าเราทำไปต่อไปสวมไปเนี่ยเดี๋ยวลืมนะฮะเพราะฉะนั้นสวมไว้ก่อนนะฮะสี่เส้น ฮาตาลิก็มีขาวดำน้ำตาลแดงเนี่ยนะฮะสวมไว้ทั้งหมดทั้งสี่เส้นหลังจากนั้นก็ปอกสายนะฮะปอกสายให้เห็นทองแดงประมาณแปดมิลถึงหนึ่งเซนนะฮะ ตอนนี้ต้องเช็คไปด้วยว่าท่อหดยังอยู่ครบนะฮะ ยังสวมอยู่ในสายไฟทั้งสี่เส้นนะฮะ เมื่อเห็นว่าสวมอยู่ครบเราก็นำสายสีเดียวกันมาต่อกันแล้วก็ใช้พันเป็นเกลียวแบบนี้ไว้ก่อนนะฮะสีแดงก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสีขาวสีขาวแล้วก็จับ คู่สีขาวมาต่อพันเป็นเกลียวไว้แบบนี้นะฮะพันไว้เป็นเกลียวก่อนนะฮะต่อไปก็เป็นสีดำนะฮะ แล้วก็สีน้ำตาลนะฮะช่วงที่จับมาต่อกันเนี่ยเราต้องจัดระเบียบไปด้วยนะฮะไม่ให้สายไฟมันปีนกันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาบัดกรีนะฮะ ตรงจุด ที่เรานำสายทองแดงมาพันกันเนี่ยนะฮะ บัดกรีไว้นะฮะ บัดกรีไว้ทุกชุดเลยนะฮะทั้งสี่ชุดนะฮะ บัดกรีไว้ก่อนนะฮะ เมื่อบัดกรีเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็พับตรงช่วงบัดกรีนะฮะพับตามทิศทางที่เราจะดึงท่อหดขึ้นมาหุ้มนะฮะ หลังจากนั้นก็ตัดเทปพันสายไฟมาหุ้มตรงช่วงบัดกรีไว้ก่อนอประมาณสามรอบนะฮะ นะฮะแล้วก็ดึงท่อหดมาหุ้มตรงเทปพันสายไฟ นะฮะตรงนี้ก็กลายเป็นฉนวนสองชั้นแล้วนะฮะ แล้วก็ลนใช้ไฟแช็กลนให้ท่อหดมันหดรัดไอตัวเทปพันสายไฟไว้ให้แน่นนะฮะสายไฟเส้นอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะฮะ เอาเทปพันสายไฟมาหุ้มก่อนสักสามรอบดึงท่อหดขึ้นมาหุ้มไว้แล้วก็เอาไฟแช็กลนให้ท่อหดมันรัดไอตรงเทปพันสายไฟไว้ไม่ให้มันหลุดลุ่ยนั่นเองนะฮะ ทำแบบเดียวกันทั้งสี่ชุดสี่เส้นเลยนะฮะ เทคนิคของผมจะใช้แบบนี้นะฮะถ้าจำเป็นนะฮะถ้าจำเป็นต้องต่อสายไฟช่วงคอตรงนี้นะฮะ แต่ปกติแล้วขอแนะนำว่าถ้าจะถอดหัวกะโหลกออกมาเนี่ยนะฮะ เราต้องปลดช่วงที่บัดกรีตรงสวิตช์มาเลยนะฮะ พอเราต่อทั้งสี่เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดึงท่อหด สิบมิลนะฮะ มาหุ้มไว้เป็นฉนวนชั้นที่สามนะฮะคือฉนวนชั้นนอกสุดนะฮะตรงนี้ฉนวนปลอกนอกสิบมิลเนี่ยนะฮะใครจะใช้สองชั้นก็ได้นะฮะก็หุ้มไว้ชั้นหนึ่งนำมาลนซะก่อนแล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งมาสวมทับอีกทีก็ได้นะฮะเอาละครับตรงนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยก็จะแข็งแรงและใช้งานได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ